คือมันเป็นผลดีกับเราโดยเฉพาะรุ่นที่พัฒนาสูงสุดของตระกูล Predator เลยก็ว่าได้ ใช่ไหมเราก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าชุดไหนมันจะดีกว่ากันนะเนาะสุดท้ายมันก็ยังหนีไม่พ้นความ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ ผมถ่ายต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อแตกต่างหรือข้อเปรียบเทียบระหว่าง Predator Freak Plus และก็ Predator Edge Plus นะครับ ต้องย้อนไปเลยนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ Predator Freak เนี่ยเปิดตัวในวันที่ สิบเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัวในคอลเลคชัน Superlative นะครับ ที่ในคอลเลคชันนั้นนะมีไซโลนอื่นเช่น X Ghosted และก็ Nemesis รวมไปถึง Copa Sense อีกด้วยนะครับ ส่วน Predator Edge นะครับเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคือ หนึ่ง ปีหลังจากนั้นเลยนะฮะพร้อมกับในคอลเลคชัน Sapphire Edge Pack ที่ในคอลเลคชันนั้นมี X Speed โฟร์ แล้วก็ Copa Sense นะครับสำหรับคอนเซปต์ของ Predator Freak เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆนะครับโดยการเลือกใช้ความเป็นศิลปะมากยิ่งขึ้น โดยยกแบบมาจากศิลปะ Low Poly Art นะครับในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ Predator Freak เนี่ยมีการอัปเดตหลักๆอยู่ สอง จุดนะครับจุดแรกก็คือ Demon Skin นะครับที่อัปเกรดเป็น สองจุดศูนย์ โดย Predator Freak เนี่ยมีการวางตัว Spike หรือว่าตัว Demon Skin เนี่ยให้มีการควบคุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเพื่อเพิ่มผิวสัมผัสในการควบคุมลูกฟุตบอลอย่างดียิ่งขึ้นจากตัว Predator ยี่สิบ จุดที่ สอง คือ Adidas Primeknit Collar นะครับคือมันเป็นการปรับแก้ดีไซน์นะฮะโดยแยกออกเป็น สอง ชิ้น ช่วยให้มีการเคลื่อนไหวได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ทำให้รองเท้าเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่ในแง่ของความสวยงามเท่านั้นนะครับถัดมาครับ Predator Edge ครับมีการอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนใหม่อยู่ สาม จุดหลักๆ อันแรกคือครับ Zone Skin นะครับที่มาทดแทน Demon Skin สองจุดศูนย์ นั่นแหละฮะซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการยิงแบบปั่นโค้งนะครับเขาเน้นเลยว่าเป็นการปั่นโค้ง โดยมีการติดตั้งตัวซี่โครงยางนะครับสำหรับควบคุมลูกฟุตบอลเนี่ยทั้งหมดอยู่ สี่ ส่วนหรือว่า สี่ โซนนะครับส่วนที่ สอง เป็นชุดพื้นแบบ Flex Frame นะครับที่มีดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับเพิ่มความมั่นคงแล้วก็การยึดเกาะ และก็มีการใส่เทคโนโลยี Power Flex นะครับการเพิ่มน้ำหนักตรงปลายเท้า หรือว่าการใส่ตะกั่วการใส่เหล็กเนี่ยเองช่วยให้เรายิงได้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับส่วนสุดท้ายครับเป็น Primeknit Collar ที่ใช้ชื่อว่า Flex Fit นะครับที่มีการดีไซน์แล้วก็การถักทอแบบใหม่นะครับโดยแยกออกเป็น สอง ชิ้นเช่นกันนะครับแต่จะทำให้มีการระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถสวมใส่ได้ง่ายขึ้น และตัวหุ้มข้อเนี่ยลดความสูงลงมาจากตัว Predator Freak ค่อนข้างมากนั่นเอง ถัดมาเรามาเจาะในเรื่องของดีไซน์หรือว่าการออกแบบนะครับ เปรียบเทียบกันในรุ่นตัวพัดเท่านั้นนะฮะ Overall ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอ่ะดูตามภาพครับ Edge Plus เนี่ยมันจะมีขนาดที่อวบอ้วนมากขึ้นกว่าตัวเก่านะครับ ที่ Predator Freak เนี่ยมันจะมีความเรียวบางพอสมควรนะครับ ในตัว Generation ใหม่ครับเขาบอกว่ามันมีการเพิ่มพื้นที่ตรง toe box หรือว่าปลายเท้าเนี่ยให้มันมี ความกว้างขึ้น ซึ่งมันจะกลายเป็นรองเท้าสตั๊ดที่เหมาะกับคนเท้ากว้างมากกว่าตัว Predator Freak พอสมควรนะครับ ส่วนถัดมาครับเป็นด้านข้างครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Edge Plus เนี่ยตัวหุ้มข้อนะครับมันจะมีความกว้างขึ้นนะ แล้วก็ความสูงของตัว collar เนี่ยก็ลดลงมาจากตัว Freak Plus ค่อนข้างมากเช่นกันนะครับ แม้ภาพรวมจะดูแตกต่างกันมากพอสมควรนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็ยังพอจะมีจุดที่คล้ายกันอยู่พอสมควรนะครับ นั่นก็คือการวางตำแหน่งของ Demon Skin หรือว่าตัว Zone Skin เนี่ยที่วางทั่วตัวรองเท้านะครับ แค่ตัว Zone Skin เนี่ยมันมีการแบ่งโซนที่ชัดเจนนะครับคือ สี่ โซน รวมไปถึงตัว สาม แถบเอกลักษณ์ของทาง Adidas เนี่ยที่มองผ่านๆก็สะดุดทันทีเลยอะว่าเนี่ยแหละแม้จะวางใกล้ๆหรือว่าเยื้องๆกัน แต่ก็เด่นพอสมควรนะครับ ถัดมาครับเป็นตัวตัวแถบยางครับ Demon Skin สองจุดศูนย์ นะครับกับตัว Zone Skin แม้ลักษณะทางกายภาพเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับแต่จุดประสงค์มันเหมือนกันนะครับคือช่วยให้เราเนี่ยยิงดีขึ้นครองบอลได้ดีมากยิ่งขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าชุดไหนมันจะดีกว่ากันนะเนาะ ประสิทธิภาพอันไหนมันจะใช้ได้มากกว่ากันนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่า Adidas เขาก็เคลมมาบอกว่าดีเหมือนกันหมดนะครับ Freak ก็ดีอ่ะ แก้มาแล้วอ่ะ Zone Skin ก็ดีกว่า Freak อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ตัดสินไม่ได้นะ ในส่วนของ collar หรือว่าตัวหุ้มข้อครับ Adidas Prime Knit ครับที่มีการปรับแก้ดีไซน์ใหม่ reboot ตัดเย็บใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยที่ตัว Freak เนี่ยเขาก็แก้มาแล้วนะจากตัว Predator ยี่สิบ แก้มาเป็นแบบ สอง ชิ้นนะครับ เหมือนกันเลย แต่มันยังดีไม่พอนะครับ จนมาถึงตัว Edge เนี่ยเขาก็เลยทำใหม่แม่งเลยครับ ตัดใหม่ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ลดความสูงลงนะครับ เพิ่มความกว้างให้ใส่ง่ายยิ่งขึ้น ระบายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็มีการแบบใช้เป็น สอง ชิ้นเหมือนกันนะครับ ถัดมาครับเป็นโซนด้านหลังส้นเท้าครับ ตัว Freak Plus เนี่ยมันมีความอ้วนแล้วก็ครอบกับตัวส้นเท้าไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลามขึ้นไปตรง collar ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่เรามาช่วยกันสังเกตนะ เรามองตามภาพนะเราเห็นเลยนะฮะว่าตัว Edge Plus เนี่ยอาจจะมีการปรับขนาดของตัว Heel Counter หรือว่าตัวเกาะกันกระแทกเนี่ยให้มีความแคบลงนะครับ มันอาจจะเป็นในเรื่องของเขารับ feedback มาแล้วว่ามันกันแค่นี้ก็พอไม่ต้องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย และในส่วนสุดท้ายครับเป็นชุดพื้นครับ Control Frame ครับปะทะกับ Facet Frame ต้องขึ้นคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าชุดพื้นของ Predator Freak Plus เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกับตัว Predator ยี่สิบ นะครับไม่มีการอัปเกรดใน Generation Freak Plus เนาะฉะนั้นนะครับในตัว Edge Plus เนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดใหม่เกือบทั้งหมดนะครับผมใช้คำว่าเกือบทั้งหมดนะครับจุดต่างหลักๆของตัวชุดพื้นแบบใหม่เนี่ยก็คือชุดปุ่มนะครับเขาปรับเปลี่ยนมาใช้ชุดปุ่มแบบสามเหลี่ยม แล้วก็มีการเพิ่มน้ำหนักก็คือเทคโนโลยีตัว power flex ตรงปลายเท้า เพิ่มแรงส่งในการยิงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนที่เหลือนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์นะครับที่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดใน generation นี้นะครับโดยเขายกมาจากศิลปะ low poly art ที่มีลักษณะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับโดยเขาบอกว่ามันมีเหลี่ยมเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน เหลี่ยมเลยนะครับและชุดพื้นแบบนี้นะครับย้ำเลยนะครับมันลอกครับฉะนั้นทำใจไว้เลยนะครับหัวข้อถัดมาครับเวอร์ชั่นทั้งหมดครับทั้งตัว Predator Freak แล้วก็ Predator Edge เนี่ยมีเวอร์ชันหลักเหมือนกันทั้งหมดครับนั่นก็คือ แปด เวอร์ชันครับมีเวอร์ชัน Plus จุดหนึ่ง High Cut จุดหนึ่งแบบ Low Cut จุดสอง จุดสามแบบไร้เชือก จุดสามแบบ High Cut และจุดสามแบบ Low Cut สุดท้ายเป็นตัวจุดสี่นั่นเองนะครับมีเหมือนกันทั้งหมดเลยครับและลักษณะเนี่ย เหมือนกันคล้ายๆกันด้วยนะครับสำหรับทั้งสองเจเนอเรชันนี้ ถัดมาครับในเรื่องของราคาณวันเปิดตัวครับ Freak Plus และก็ตัว Edge Plus เนี่ยมาในราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเช่นกันครับ ส่วนอื่นๆก็ราคาคล้ายๆกันไล่เลี่ยกันนะครับ อาจจะต่างที่ตัวจุดหนึ่งนะฮะตัว Edge เนี่ยอาจจะมีราคาที่สูงกว่านิดหน่อยนะครับที่ แปดพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ โดยนักเตะที่สวมใส่ทั้ง Predator Freak และ Predator Edge นะครับ เริ่มจาก Predator Freak เนี่ยมีพอล ป็อกบาจาก Manchester United แล้วก็เดลี่อาลีจาก Tottenham Hotspur ครับ โดยทาง Predator Edge เนี่ยเราต้องยกจากนักฟุตบอลหญิงมากกว่าเนาะ มีแอสซาตู ตูนการ่า และก็เวนดี้เรนาจากทีมชาติฝรั่งเศส โทนี่ดาแกนจากเอเวอร์ตัน แอบบี้ดานแคมเบอร์จากซานติอาโกเวฟ เอฟ ซี ครับ สรุปเพิ่มเติมแบบสั้นๆครับสำหรับข้อที่ทั้งเหมือนกันและก็แตกต่างกันนะครับของ Predator Freak และก็ Predator Edge ในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ถ้าไล่เรียงให้เห็นภาพชัดๆก็คือ Predator ยี่สิบ โดน Predator Freak เนี่ย disrupt ส่วน Predator Edge ก็มา disrupt Predator Freak อีกทีหนึ่งนะครับ โดยเอาตรงเขาก็พยายามจะแก้ให้มันดีขึ้นนะครับ คือมันเป็นผลดีกับเราโดยเฉพาะนะครับ เล่นได้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของนักฟุตบอลนะครับ ในเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของดีไซน์ ซึ่งอาจจะสามารถควบรวมไปถึงที่มา แรงบันดาลใจในการออกแบบ คือ Adidas เนี่ยเขาพยายามปรับมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความดุร้าย ความโหด ความดิบของตระกูล Predator นะครับ เขาพยายามจะใช้ความเป็นโมเดิร์น ความเป็นศิลปะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวก low poly art ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่อดีตแม่งดุมาดุมาตั้งแต่เกิดเลยอะ่ะเขาจะมาปรับเอาตอนนี้ก็คงยาก แต่ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนเนาะ สุดท้ายมันก็ยังหนีไม่พ้นความความโหด ความดุดัน มันเหมือนกับเสือซ่อนมีดไว้ซ่อนปืนไว้อยู่ก็ยังมีความโหดความดุอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะมาในรูปแบบที่ soft ลง เช่นไอสันเขื่อนนั่นนะมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวนะ แต่มันคืออาวุธที่มีประสิทธิภาพ ถ้าไม่นับเรื่องดีไซน์เนี่ย ต้องบอกว่า Predator Edge เนี่ย มันคือรุ่นที่พัฒนาสูงสุดของตระกูล Predator เลยก็ว่าได้ ใช่ไหมมันคือเจเนอเรชันใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่ามันดีมากแล้วอ่ะ มันแก้มาเรื่อยๆอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยดีแล้วก็มันยังโหดอยู่ แต่มาในมาดที่น่ารักแบ๊วๆนิดหน่อยอะถูกปะถูกไหมผมคิดถูกไหมและในส่วนสุดท้ายก็คือ sole plate หรือว่าชุดพื้นนะครับชุดพื้นเนี่ยมันมีการปรับแก้ตรงปุ่มนิดเดียวนิดเดียวเองนะครับก็คือปรับมาใช้เป็นปุ่มสามเหลี่ยมแต่ก็อย่างที่บอกคือมันมีความคล้ายกันอยู่แบ่งเป็นสองชุดแล้วก็การวางตำแหน่งชุดปุ่มเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่ในเจเนอเรชันใหม่เนี่ยมันมีการเพิ่มตะกั่วหรือว่าเหล็กเพิ่มน้ำหนักตรงปลายเท้านิดหน่อยซึ่งมันสามารถสรุปได้คร่าวๆเลยว่าชุดพื้นจาก Predator ยี่สิบ มันยังคงดีอยู่นะครับแล้วก็มันคงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้นะสำหรับฟุตบอลยุคนี้นะต้องบอกว่า Adidas ทำมาถูกทางพอสมควรนะครับและนี่แหละฮะคือทั้งหมดของการเปรียบเทียบเจเนอเรชันใหม่ระหว่าง Predator Freak และ Predator Edge นะครับอันนี้มันค่อนข้างเป็นความเห็นส่วนตัวพอสมควรนะครับอาจจะไม่ถูกใจใครต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็มาดูวิเคราะห์ตามที่เราเห็นนะฮะใครมีความคิดเห็นแย้งยังไงหรือว่าเห็นตรงกันยังไงสามารถคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือใครอยากให้เราเปรียบเทียบรองเท้าสตั๊ดรุ่นไหนเจเนอเรชันไหน สามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ สุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ